แล้วก็ปิดฝาข้างบนด้วยช่าง ล็อกข้างล่างด้วยครับ ครับ เดี๋ยวเอาน็อตมาปิดฝานู่นหน่อย
ไปแลกเอาตัวนั้นก่อน
อ่ะพี่เล็ก
เดี๋ยว
เอานี่ให้เขาเนาะ
ใช่เอาข้างใน
อันนี้เอาอันนั้นเอานี้ใช้เอาแล้วอะมาเปลี่ยนค่ะเขาเปลี่ยนคีย์การ์ดใหม่
อันนี้ลองตัวใหม่นะจ๊ะ ลองดูซิ
12277
คราวก่อนปัญหาคือเข้าไม่ได้ดูซิว่าจะเข้าไม่ได้อีกไหม ถ้าไม่ได้นี่ช่างแดงโดนด่าแล้วนั่นน่ะ
ช่างแดงโดนจัด 081โอ้084122777728
เรียบร้อยครับ
เก่าเนาะ
จึ๊บ
Thank you
ครับ
ดังเบาดังเบา บอดังเบาก็งง
พอดี เจ้าของบ้านชอบเสียงเบาๆครับเสียงดังแล้วตกใจครับ
เสียงดังตกใจ ระหว่างแยกตัวนี้ไม่แน่ใจ เดี๋ยวแยกกันเด้อ ที่จะงงเลยนะ
เรียบร้อยครับ